สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้กลับมาติดตามข่าวสารในวงการฟุตบอลไทยกันนะครับก็มีเรื่องของแบงค็อกยูไนเต็ดซึ่งจริงๆเนี่ยก็อาจจะมีความคาบเกี่ยวกับ วันนี้ด้วยนะครับที่จะต้องลงแข่งขันฟุตบอลลีกครับในรอบ 8 ทีมสุดท้ายเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นคู่บิ๊กแมตช์ของรอบนี้เลยนะครับเป็นเกมสำคัญที่จะชี้วัดอนาคตทั้ง 2 ทีมด้วยนะครับกับตำแหน่งแชมป์คือบุรีรัมย์เนี่ยหวังทุกแชมป์อยู่แล้วที่ลงแข่งขันนะเว้น ACL ที่ต้องการจะไปให้ลึกที่สุดแต่ว่าที่เหลือเนี่ยต้องเป็นแชมป์ให้หมดแล้วก็ไม่อยากจะพลาดแต่เป็นช่วงสำคัญที่เตะถี่มากนะครับเป็นช่วงที่บุรีรัมย์เนี่ยไม่สามารถเลื่อนโปรแกรมได้ต้องเตะนะครับในช่วงที่เหลือท้ายซีซั่นเพราะว่ามันประชิดมาหมดแล้วครับในรอบลึกๆฟุตบอลลีกก็ต้องตบจบฤดูกาลนะภายในเดือนเมษายนนี้ฉะนั้นเป็นช่วงเวลาที่คุณเนวินก็ออกมาโพสต์ยอมรับนะครับว่านักเตะร่างกายกรอบคนไม่ใช่เหล็กนะแต่ก็เชื่อว่าทุกคนยังฟิตพอที่จะเอาตัวรอดไปได้ซึ่งคำตอบชัดเจนคือจะผ่าน BU ได้ไหมในเกมนี้ส่วนทางฝั่งของแข้งเทพเนี่ยหลังจากตกรอบ FA ครับซึ่งเป็นแชมป์เก่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ยนี่คือถ้วยที่เขาก็หวังเหมือนกันนะครับคือเป้าหมายในหวัง2ถ้วยอาจจะเป็นถ้วยใดถ้วยหนึ่งแต่ว่าตอนนี้พอพลาด FA ครับรายการนี้ต้องโฟกัสเลยแล้วก็ลีกเองเนี่ยคือ timing มันก็อาจจะเป็นแรงเหวี่ยงในเกมนี้เหมือนกันเพราะถ้าเกิดว่าบุรีรัมย์มันพลาดอีกสมมติเกิดไปตกรอบขึ้นมา19 เมษายนบุรีรัมย์ต้องเตะอีกนะครับวันนี้วันที่16ที่เราทำคลิปกัน19เตะกับราชบุรีเกิดพลาดขึ้นมา BU อาจจะมีลุ้นแชมป์ลีกอีกแต่ตรงนั้นเนี่ยผมว่ามันเกิดขึ้นในเกมนี้ก่อนคำตอบมันถึงจะชัดเจนว่ามันจะมองถึงอนาคตได้ไหมซึ่งในวันนี้ข่าวที่จะเชื่อมโยงไปคือ เราใกล้จะสั่งลาสนามมท.รังสิตแล้วนะครับเนื่องจากว่า BU เองเนี่ย ที่ผ่านมาก็เหมือนพยายามจะต่อสัญญากันเท่าที่ผมทราบมานะครับคือใช้มาระยะเวลานานแล้วแล้วก็เซ็นสัญญากันระยะยาวปรากฏว่าพอสัญญาหมดเนี่ยทั้งฝั่งของธรรมศาสตร์เองเนี่ยเขาก็มีทีมโดม FC ซึ่งเป็นทีมธรรมศาสตร์แล้วนะครับโดมก็คือลูกแม่โดมอ่ะก็ย่อมาจากฉายาของทีมธรรมศาสตร์อยู่แล้วเขาก็ใช้ลงเตะสลับสับเปลี่ยนกันมาตลอดนะแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยอยากจะให้รังเหย้ามันชัดเจนด้วยแล้วก็มันอาจจะบูมได้ง่ายกว่าด้วยความที่เป็นทีมของธรรมศาสตร์เองขณะที่ BU เองเนี่ยฐานแฟนคลับก็ไม่ได้พัฒนาด้วยในการอยู่ที่ธรรมศาสตร์คือก็ว่ากันตามหลักคือไม่ได้ใจของนักศึกษาซึ่งมันก็มีส่วนหนึ่งว่าผลงานด้วยไหมส่วนหนึ่ง2คือความผูกพันกับแฟนคลับตรงนั้นก็ไม่มีเพราะเป็นฐานของนักศึกษามากกว่า3คือการตลาดของทีมก็ไม่ได้คิดจะรุกเรื่องของการสร้างฐานแฟนคลับอย่างแท้จริงก็เลยกลายว่าพอได้ไปเปลี่ยนบรรยากาศไปใช้สนามของ BG เนี่ย ผมว่ามันกลายว่าสิ่งที่เราไม่คาดคิดว่าแฟน BU จะเยอะเนี่ยมันเยอะมันมีทั้งขาประจำขาจรด้วยเลยเป็นที่มาว่าทางฝั่งของ BG เนี่ยเขาก็อยากจะได้โมเดลใหม่ๆคือโมเดลของการที่จะมีสโมสรเนี่ยมาใช้สนามร่วมเหมือนที่อิตาลีเขามีคือเป็นสนาม ส่วนกลางนะครับแล้วก็ให้สโมสรเนี่ยทีมร่วมเมืองมาใช้กันเหมือนที่อินเตอร์กับเอซีมิลานเป็นนะครับคราวนี้จุดสำคัญที่สุดก็คือว่าเรา กำลังจะได้ความชัดเจนตรงที่ BU ยื่นไทยลีกไปแล้วนะครับรอเพียงแค่อนุมัติทางการคือสนามอันดับหนึ่งเนี่ยคือยื่นเป็น BG Stadium ส่วนสนามสำรองเนี่ยเดี๋ยวต้องรอความชัดเจนซึ่งมันก็มีไม่กี่สนามหรอกนะครับที่จะสามารถใช้ได้เพราะว่าถ้าจะยื่น เช่นสนามเทพหัสดินต้องปรับปรุงอีกเยอะเลยยื่นสนามไทยญี่ปุ่นจริงๆก็เหมาะกับ BU มาก BU เคยใช้มาแต่ก่อนด้วยแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยสนามเป็นส่วนกลางมากนะครับมันก็จะมีคนมาใช้บริการเยอะมากการจัดการแข่งขันฟุตบอลเนี่ยมันก็คงจะยากแต่ว่าถ้าเกิดว่าได้ทำจริงๆอ่ะสนามนั้นนะคือรังเหย้าที่ BU ควรไปสำหรับไทยญี่ปุ่นดินแดงแต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่เวลานี้อาจจะเป็นสนามTOT ก็ได้อันเนี้ยก็เป็นไปได้ที่จะยื่นเป็นสนามสำรองเดี๋ยวค่อยรอคำตอบกันแต่ยื่นเป็นอันดับหนึ่ง ของ BG Stadium เนี่ยไม่ติดเงื่อนไขนะครับก็ชัดเจนว่าปีหน้าเนี่ย ยังไงก็ไปใช้แน่ๆแหละก็จะเป็นดาร์บี้แมตช์ ที่น่าติดตามมากๆนะครับเป็นแบบสนามเดียวกันด้วยแล้วก็เป็นการรวมใจปทุมด้วยเพราะเป็นทีมจากฝั่งปทุมเหมือนกันนะครับจริงๆตอนแรกเนี่ยเหมือนกับ BG เนี่ยเขาชวนเมืองทองด้วยซ้ำไปนะว่าถ้าเกิดเมืองทองหมดสัญญาเช่าจากที่ธันเดอร์โดมเนี่ยให้มาใช้ร่วมกันคือมันก็จัดโปรแกรมยากไหมเนี่ยถ้า3ทีมจัดยากแน่แต่ถ้าเกิด2ทีมเนี่ยผมว่ามันมีความเป็นไปได้แล้วก็ในแง่ของการตลาดเนี่ย BU ไม่ต้องสร้างอะไรใหม่เพราะว่ามันมีฐานของ BG อยู่แล้วเผลอๆบางคนเบื่อผลงานBG ก็มาดู BU ได้ตั๋วปีอาจจะขายลักษณะคือต่างคนต่างขายก็จริงแต่ผมเชื่อว่าการซื้อ ในแมตช์ของ BU มันก็จะมีเกมใหญ่ๆเพิ่มขึ้นแฟนบอลก็อาจจะได้ใช้บริการสนามมากขึ้นนะครับในแง่ของ การได้ค่าเช่าสนามเนี่ยอาจจะไม่ใช่ประเด็นสำหรับ BG เพราะ BG ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเขาคงอยากเห็นภาพมากกว่าว่าสนามถ้ามันถูกใช้เยอะๆเนี่ย แต่ไม่ได้เยอะจนเกินไปนะมันก็คุ้มกับค่าบำรุงรักษาให้นึกภาพนะครับว่า BG อาจจะเล่นในบ้านเปลี่ยนเป็นแบบสัปดาห์หนึ่งเล่นปุ๊บสัปดาห์หน้าไปเยือนแล้วสัปดาห์ที่ไปเยือนเนี่ยเป็น BU ใช้เป็นสนามเหย้าคือสนามมันได้ใช้ทุกอาทิตย์ซึ่งถามว่าได้ใช้ทุกอาทิตย์เนี่ยมันยังไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการดูแลรักษาแต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้เดือนหนึ่ง 2-3 แมตช์เนี่ยจริงๆไม่คุ้มครับเพราะว่าสนามมันต้องดูแลทุกวันรดน้ำทุกวันใส่ปุ๋ย ตัดหญ้าอะไรเงี้ยนะครับแต่พอมาเป็นเวนี้เนี่ยมันคุ้มค่ากับการดูแลเพราะว่ามันก็มีเงินส่วนหนึ่งเข้ามาแต่คนอาจจะดราม่าบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่คิดจะสร้างสนามตัวเองก็ต้องย้อนกลับไปดูนะครับว่าสมมุตินะครับวันนี้เราอยากได้บ้านแต่เรายังไม่มีเงินหรือเรามองว่าการซื้อบ้านตอนนี้ยังไม่คุ้มค่ากับการลงทุนของเรา เราก็จะไม่ทำฉะนั้นในมุมของแฟนบอลที่ตั้งคำถามว่าทำไม BU ไม่สร้างสนามก็ย้อนกลับไปกับคำตอบนี้เหมือนกันว่าถ้าเขามองว่าเขาสร้างแล้วคุ้มเพราะฐานแฟนคลับเขาเยอะพอ เขาก็จะลงทุนแต่ตอนนี้เนี่ยด้วยเม็ดเงินของ BU เองเนี่ยงบทำทีมถ้าจะลดทุกปีเพราะว่าตั้งแต่ True ไปรวมกับทาง DTAC เนี่ยการที่จะเป็น เจรจาต่างๆเกี่ยวกับสโมสรเนี่ยมันต้องผ่านบอร์ดบริหารใหญ่ BU ไม่ใช่ทีมเงินถุงเงินถังเหมือนก่อนนะครับแต่มีเม็ดเงินเพียงพอที่จะเป็นทีมใหญ่อยู่แล้วการลงทุนตอนนี้เขาก็เริ่มมองถึงการผลัดเปลี่ยนผู้เล่นด้วยแล้วก็ นักเตะอายุ 30 บวกเนี่ยก็ต้องลดค่าเหนื่อยเพื่อจะอยู่กับทีมต่อซึ่งหลายคนก็รู้สึก happy กับการจัดการทีมของ BU เพราะว่าทำฟุตบอลจริงๆให้โอกาสโค้ชรอความสำเร็จได้นะครับแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ผมว่า BU ก็ stable ในระดับที่เป็นทีมในกลุ่มลุ้นแชมป์ตลอดทั้งที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงทีมมากไม่ลงทุนต่างชาติราคาสูงมากมายเหมือนที่บุรีรัมย์ทำแต่ว่าโค้ชแบนเองก็พยายามบริหารจัดการทีมแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยบรรยากาศของแฟนบอลผมว่ามันจะช่วยเป็นแรงผลักให้กับ BU เนี่ย ดูดุดันมากขึ้นในฤดูกาลหน้าแล้วเดี๋ยวอนาคตเกิดเขาเห็นภาพเขาอาจจะไปหาสนามเล็กๆสักสนามหนึ่งและทำในสนามตัวเองก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันเพราะนี่มันคือสนามที่เป็นฟุตบอล stadium นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นธรรมศาสตร์เนี่ยมันมีลู่วิ่งมันเป็นสนามกีฬาที่จัดแบบพวกมหกรรมกีฬามาก่อนมันก็อาจจะไม่ได้ถึงขนาดแบบใกล้ชิดกับแฟนบอลมากนักนะครับก็เป็นแผนใหม่ของ BU ด้วยแล้วก็ต้องวางแผนเรื่องการตลาดด้วยนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าคุณไม่ทำเนี่ยต่อให้คุณย้ายไปสนามใช้กับทีมอื่นเนี่ยเขามีฐานอยู่แล้วเนี่ยแต่คุณไม่ได้ซื้อใจเขาเนี่ยผลงานอย่างเดียวไม่เพียงพอนะบางทีมันต้อง service คนดูด้วยนะครับให้ใกล้ชิดกับนักเตะมีกิจกรรมต่างๆเดี๋ยวก็ต้องดูแผนของ BU อีกครั้งหนึ่งแต่ก็ไปร่วมสั่งลาสนามธรรมศาสตร์สเตเดียมกันในช่วงท้ายซีซั่นที่เหลืออยู่ของ BU นะครับซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เกมกับบุรีรัมย์ในศึกลีกครับวันนี้เลยนะครับติดตามดูก็ได้ลีกครับมีเตะอีก3คู่นะครับแต่นี่คือคู่ที่น่าติดตามที่สุดนะครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของไทยรัฐสปอร์ตนะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ